วันนี้ขอนำเสนอ พระสมเด็จหลวงปู่นาค โสภโณ หรือพระเทพสิทธินายก วัดระฆังโฆสิตาราม แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพ พระสมเด็จหลวงปู่นาคเป็นพระเนื้อผง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2485 มีพุทธลักษณะคือ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งสมาธิบนฐาน 3 ชั้น หูบายศรี ด้านหลังเรียบ พระสมเด็จหลวงปู่นาค พุทธคุณ เมตตามหานิยม หลวงปู่นาค โสภโณ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2427 และได้อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2448 ที่วัดระฆัง ท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2514 สิริอายุได้ 87 ปี 66 พรรษา